คือเรื่องสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่สนใจนะคะ คือเรื่องการเข้าจับกุมหมอบีทูตสื่อวิญญาณ คุณเสกสรรทรัพย์สืบสกุลนะคะ
ครับ เป็นข่าวใหญ่พอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานเชื่อมโยงไปถึงการจับกุมหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุในวันเดียวกันด้วย
อืม ครับ มีความเกี่ยวข้องกันตามข่าว
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกทำความเข้าใจสถานการณ์ของหมอบีกันให้มากขึ้น โดยเฉพาะประเด็นที่ ค้นบ้านแล้วเจอเงินสดเยอะมาก แล้วก็คำชี้แจงของเขาเกี่ยวกับเงินก้อนนี้นะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อิงจากรายงานข่าวนะวันที่ 26 สิงหาคม 2568 เป็นหลักนะคะ
ครับผม
เริ่มกันที่เหตุการณ์สำคัญเลยนะคะ หมอบีถูกจับกุมหลายข้อหาเหมือนกัน ที่หลักๆมีรายงานก็คือสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ แล้วก็สนับสนุนเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็มีร่วมกันฟอกเงินอีก
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ มันเชื่อมโยงกับเงินบริจาคของหลวงพ่ออลงกตข้อหาฟังดู ค่อนข้างหนักนะคะ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะว่าแต่ละข้อหามันหมายถึงอะไรในบริบทนี้
ครับ ถ้าอธิบายง่ายๆ ตามที่ข่าวออกมานะครับ ข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ กับสนับสนุนเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็คือการถูกกล่าวหาว่าอาจจะมีส่วนช่วย หรือว่ารู้เห็นเป็นใจให้เจ้าหน้าที่รัฐ ทำทุจริตเกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือว่าไม่ยอมทำตามหน้าที่นะครับ ส่วนร่วมกันฟอกเงินก็คือความพยายามจะทำให้เงินที่ได้มาแบบ อาจจะผิดกฎหมาย หรือในเคสนี้คือเงินที่ถูกกล่าวหาว่ามาจากการยักยอก ให้มันดูเหมือนเป็นเงินที่ได้มาอย่างสุจริตนะครับ
อ๋อค่ะ
การจับกุมที่เกิดวันเดียวกับหลวงพ่ออลงกตก็เหมือนเป็นการย้ำความเชื่อมโยงของสองเคสนี้ตามที่แหล่งข่าวรายงานมาครับ
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้ประเด็นที่คนฮือฮากันมากๆเลย ก็คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปค้นบ้านพักหมอบี ที่ย่านประชานิเวศ1อะค่ะ
ครับ
แล้วเจอเงินสดเยอะมาก ทั้งใส่ซอง ทั้งวางตามจุดต่างๆในบ้าน รวมๆแล้วมีรายงานว่า กว่า 3 ล้านบาท
ใช่ครับ 3 ล้านกว่าบาท
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากว่าเขาชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย ตามรายงานข่าวเนี่ยคำอธิบายของหมอบีเกี่ยวกับเงินก้อนนี้คือ เขาอ้างว่าเป็นเงินที่ได้รับมาจากคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาปัญหานะครับ
ปัญหาแบบไหนคะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดที่เสียชีวิตไปแล้วครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จุดที่ต้อง ขีดเส้นใต้ไว้นิดหนึ่งคือคำกล่าวอ้างที่ว่าเขาไม่เคยเรียกร้องเงินค่าปรึกษาเลยนะ
ไม่ได้เรียก
ครับ แต่คนที่มาปรึกษาเนี่ยสมัครใจให้เอง ให้มากให้น้อยแล้วแต่ศรัทธา แล้วที่มันแบบว่าน่าทึ่งมากๆก็คือหมอบีอ้างว่าเงินจำนวนกว่า 3 ล้านบาทเนี่ยเขาได้รับมาภายในเวลาแค่ 3 วันเท่านั้นเองนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ 3 ล้านภายใน 3 วัน
ครับ 3 วัน
จากการให้คำปรึกษาเรื่องคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ
ตามที่เขาอ้างเป็นแบบนั้นเลยครับ จากผู้ที่มีความศรัทธา แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เขาอ้างว่าเขามีความสามารถพิเศษ สื่อสารกับวิญญาณได้
โห ตัวเลขกับเวลา 3 วันนี้มันฟังดูแบบว่า ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ค่ะ ในข่าวมีรายละเอียดเพิ่มไหมคะว่า มีคนมาปรึกษากี่คนหรือให้เงินกันยังไงในช่วงสั้นๆนั้นนะคะ
จากข้อมูลที่มีในข่าวตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นรายละเอียดลึกๆตรงนั้นนะครับ เรื่องจำนวนคนหรือหลักฐานอื่น ๆ ที่จะมายืนยันเรื่องกรอบเวลา 3 วันนะครับ ข้อมูลณตอนนี้ก็ยังเป็นแค่คำชี้แจงจากฝั่งหมอบีเขานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นคำชี้แจงฝ่ายเดียวที่ต้องรอพิสูจน์กันต่อไป
ครับส่วนกระบวนการที่เขาอธิบายก็คือ พอคนมาปรึกษาแล้วรู้สึกสบายใจขึ้น จากคำแนะนำของเขา หรือจากการที่เขาอ้างว่าเขามีอะไรบางอย่าง ที่สื่อสารกับโลกวิญญาณได้นะครับ
ค่ะ
คนเหล่านั้นก็จะให้เงินเป็นการตอบแทน แต่ที่น่าสังเกตคือ เขาปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับ ว่าความสามารถพิเศษที่ว่าเนี่ยเขาได้มายังไง
อืม ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ตรงนั้น แล้วความสามารถพิเศษที่เขาอ้างกับเงินที่ได้มาเนี่ย มันเชื่อมกันยังไงคะในคำอธิบายของเขา
ถ้าเชื่อมตามคำอธิบายของหมอบีนะครับ ความสามารถในการสื่อสารกับวิญญาณนี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้คนยอมให้เงิน คือแรงจูงใจของผู้ให้เนี่ยตามคำอธิบายของเขาคือ เขากังวลว่าคนที่เสียไปแล้ว อาจจะยังลำบาก หรือมีห่วง มีเรื่องค้างคาอยู่
อ๋อค่ะ
พวกเขาก็เลยเชื่อว่าหมอบีน่าจะช่วยได้ เป็นตัวกลางหรือสื่อสารความห่วงใยไปถึงได้ ความเชื่อตรงนี้แหละครับ ที่เขาใช้อธิบายว่าเป็นเหตุผลให้คนยอมให้เงินเยอะๆ เพื่อความสบายใจ
เข้าใจแล้วค่ะ
หรืออาจจะมองว่าเป็นการทำบุญให้ผู้ตายไปในตัวตามความเชื่อแบบนั้นครับ
แสดงว่าความเชื่อเรื่องสื่อสารกับวิญญาณนี้เป็นศูนย์กลางของคำอธิบายเรื่องเงินก้อนนี้เลย ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องเงินสดที่บ้านแล้วอีกปมที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็ถูกโยงในข่าวก็คือ ความสัมพันธ์ที่หมอบีมีกับหลวงพ่ออลงกัด เรื่องนี้เขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ในประเด็นความสัมพันธ์กับหลวงพ่ออลงกะเนี่ยหมอบีอธิบายว่าเขามีความศรัทธาในตัวหลวงพ่อเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ศรัทธามานานหรือยังคะ
นานกว่า 10 ปีแล้วครับ ตามที่เขาบอก
โห 10 ปี
ครับ ด้วยความเชื่อที่ว่าหลวงพ่อเป็นพระที่ดี ปฏิบัติดี เขาจึงเข้ามาช่วยงาน โดยเฉพาะช่วยเรื่องหาเงินบริจาคให้โครงการต่างๆ ของวัดพระบาทน้ำพุ
แล้วเรื่องเงินบริจาคที่เขาช่วยหามาล่ะคะ เขาได้ชี้แจงไหมว่าจัดการยังไง
หมอบียืนยันนะครับ ตามข่าวคือยืนยันว่าเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์เลย ที่ได้จากการช่วยระดมทุนเนี่ยเขาเอาไปถวายให้หลวงพ่ออลงกะหมดแล้ว
ทั้งหมดเลย
ครับ ไม่ได้เก็บไว้เอง อันนี้คือตามคำยืนยันของเขานะครับ
มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ที่น่าสนใจ
มีอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจเหมือนกัน คือหมอบีเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าผลอานิสงส์ด้วย
ผลอานิสงส์ยังไงคะ
เขาเชื่อว่าการที่ได้มาร่วมทำบุญกับหลวงพ่ออลงกะนี่แหละ เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้การงานส่วนตัวของเขาเองเนี่ยเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เราเห็นมุมมองที่ก็น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความศรัทธา การทำบุญ กับความเชื่อเรื่องผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ส่วนตัวที่เขาอ้างว่าได้รับนะครับ
น่าสนใจค่ะ ก่อนที่เราจะไปสรุปกัน แหล่งข่าวที่เราดูกันมายังมีรายงานประเด็นย่อยอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกใช่ไหมคะ อย่างพวกรายละเอียดข้อหาของหลวงพ่อเอง หรือภาพตอนจับกุมหรือคำให้สัมภาษณ์ทนายอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แหล่งข่าวเขาก็นำเสนอข้อมูลรอบด้านอยู่เหมือนกัน ทั้งรายละเอียดข้อกล่าวหาที่ตัวหลวงพ่อลงกะตะเจอโดยตรง ซึ่งหลักๆ ก็คือเรื่องยักยอกเงินบริจาคนั่นแหละครับ แล้วก็มีภาพข่าวตอนเข้าควบคุมตัวทั้งสองท่านคำให้สัมภาษณ์ของทีมทนายแต่ละฝั่ง แล้วก็มีรายงานเรื่องสภาพจิตใจ ความเครียดของหมอบีหลังถูกจับด้วย
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็ช่วยให้เห็นภาพรวมกว้างขึ้น แต่ว่าที่เราคุยกันวันนี้ เราเน้นทำความเข้าใจในส่วนของหมอบีเป็นหลัก ตามข้อมูลที่ปรากฏออกมานะครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้เกี่ยวกับกรณีหมอบีนะคะ ก็คือการถูกจับกุมในข้อหาที่เชื่อมโยงกับคดีหลวงพ่ออลงกัด การค้นบ้านแล้วเจอเงินสดกว่า 3 ล้าน
ครับ
คำชี้แจงเรื่องที่มาของเงินก้อนนี้ ที่อ้างว่าได้จากคนมาปรึกษาเรื่องผู้ล่วงลับในเวลาแค่ 3 วัน
ใช่ครับ
แล้วก็ความสัมพันธ์ ความศรัทธา การช่วยระดมทุนให้หลวงพ่ออลงกัดมากกว่า 10 ปี แล้วก็มีความเชื่อเรื่องผลอานิสงส์ส่วนตัวจากการทำบุญด้วย
ครับ ครบถ้วนเลยครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่ออกมาตามข่าวเนี่ย ถ้าเรามองแบบกลางๆนะครับ ยังไม่ตัดสินว่าใครถูกใครผิด จะเห็นว่ามันเป็นเคสที่น่าสนใจมากๆ เพราะมันมีจุดร่วมของหลายอย่าง ทั้งเรื่องความเชื่อทางศาสนา ความศรัทธาในตัวพระสงฆ์ แล้วก็มีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติด้วย คือการสื่อสารกับวิญญาณ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเงินจำนวนมากเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วสุดท้ายก็มาจบที่ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการประพฤติมิชอบทางการเงิน มันสะท้อนให้เห็นความซับซ้อนของเรื่องราว แล้วก็อาจจะเป็นกรณีศึกษาที่ชวนให้เราคิดต่อได้เหมือนกัน เกี่ยวกับระบบความเชื่อศรัทธา และก็การจัดการเรื่องเงินเงินทองทองในสังคมเรานะครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนผู้ฟังลองคิดตามดูจากข้อมูลที่เราคุยกันไปนะคะ โดยเฉพาะจากคำชี้แจงของหมอบีเรื่องที่มาของเงิน 3 ล้านกว่าบาท ที่อ้างว่าได้มาในเวลาแค่ 3 วันเนี่ยคำอธิบายแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับพลังของความเชื่อ หรือความสัมพันธ์ระหว่างศรัทธากับการให้ในสังคมปัจจุบัน นี่ก็เป็นแค่แง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจจากเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ